ดึงทางด่วน N1 แยกรัชวิภาเกษตรนวมินทร์ทำคู่ทางด่วน N2 เมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาที่กระทรวงคมนาคม นายชัยวัฒน์ทองคำคูณ ปลัดกระทรวงคมนาคม เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมการดำเนินโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 3 หรือ N2 ไปพร้อมกับการดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลว่า ที่ประชุมรับทราบแนวทางการพัฒนาโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 3 เชื่อมต่อไปยังถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันออก ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างรอการพิจารณาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมให้ความเห็นว่าควรพัฒนาโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 3 หรือ N1 ที่จะมีแนวเส้นทางจากทางด่วนศรีรัชแยกราชวิภาตัดเข้าถนนวิภาวดีรังสิตผ่านหลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พื้นที่ชุมชนคลองบางบัวไปออกแนวถนนเกษตรนวมินทร์ซึ่งจะเป็นโครงข่ายเชื่อมต่อจากทางด่วนศรีรัชไปพร้อมกับทางด่วน N2 เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงโครงข่ายการเดินทางจากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกอย่างสะดวกและสมบูรณ์ขึ้น โดยสั่งการให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยไปศึกษารายละเอียดแนวเส้นทาง N1 ให้ชัดเจนอีกครั้ง เนื่องจากมีข้อเสนอว่าโครงการ N1 เดิมที่จะมีการก่อสร้างทางยกระดับช่วงผ่านคลองบางบัวนั้น ควรปรับแบบเป็นการก่อสร้างอุโมงค์ลอดใต้ดินแทน น่าจะเป็นวิธีการที่ดีกว่า ดังนั้นจึงให้ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยไปพิจารณาเปรียบเทียบราคาค่าก่อสร้าง ระหว่างทางยกระดับกับอุโมงค์ลอดทางใต้ดินว่าอะไรจะมีความคุ้มค่ามากกว่า ทั้งหลักวิศวกรรมและระยะเวลาดำเนินการ จากนั้นให้นำกลับมาเสนอที่ประชุมมาพิจารณาโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามเบื้องต้นทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือคจร.เรื่องการนำเงินจากกองทุน Thailand Future Fund มาดำเนินโครงการ N1 ในการประชุมในครั้งต่อไปขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ติดตามทางเพจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆทาง UpFuture ได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ